สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนนะคะ มาดูบอนสีที่เราเคยปลูกเอาไว้ค่ะ แต่ว่าณตอนที่ว่าไม่ได้อยู่บ้านไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ บอนสีของเรานะคะ ยุบตัวไปแล้วก็มีพวกวัชพืชนะคะขึ้นมาแซมที่กระถางนะคะ ค่อนข้างเยอะเราก็ปล่อย ให้นางขึ้นไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ฝนตกค่อนข้างบ่อยนะคะ บอนสีได้แทงหลอดใหม่ หรือว่าแตกหน่อขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตอนนี้นะคะเห็นไหมคะว่า จะสังเกตได้ว่ามีบอนสีแตก ใบมานะคะ แล้วก็จะมีใบออกสีมาชัดนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีหลายๆกระถางที่ยุบตัวนะคะ ยุบตัวไป บอนสีก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะคะ ที่ว่ายังหลงเหลืออ่าใบอยู่นะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ก็จากบอนสีที่เคยยุบไปนะคะ นางก็จะแตกหน่อ แทงหลอดออกมาใหม่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนแรกเป็นหน้าแล้งนะคะ แล้วก็ปล่อยปละละเลย แต่ถ้าเป็นบอนสีที่ว่าเลี้ยงในตู้นะคะ นางจะอ่าอุดมสมบูรณ์จะไม่มายุบตัวแบบนี้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นอีกฝั่งนะคะ ที่ว่าเราปลูกบอนสีเอาไว้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ นี่ก็มีพวกวัชพืชขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็สีของนางนะคะ ก็ออกมาสีจัดและสวยมากเลยค่ะทุกคน ค่ะหลังจากที่เราไม่ค่อยได้ดูแลนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาถางหญ้านะคะ แล้วก็บำรุงต้นบอนสีให้กลับมาสวยนะคะ ดูนะคะว่าบอนสีที่ว่าเริ่มแทงใบนะคะ ออกมาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ พอเราถางวัชพืชออกนะคะ ตอนนี้ก็ได้บอนสีมาล้วนๆค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ขึ้นมาใหม่เกือบทุกกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพาดูบอนสีนะคะ ว่าตอนนี้ของเราเหลือบอนสีอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากนะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยได้อ่าเล่นบอนมากเท่าไหร่ ชื่อหลายๆตัวก็ค่อนข้างลืมไปหมดแล้วค่ะ แต่ก็จะเป็นบอนสีที่ว่ายุบไปแล้วก็แตกมาใหม่นะคะ ส่วนมากจะยุบไปนะคะ ส่วนที่เน่าจะไม่ค่อยมีนะคะหัวจะไม่ค่อยเน่ามีแต่ยุบหัวนะคะพอถึงเวลาถึงเดือนที่เขาจะเจริญเติบโตก็งอกหรือว่าขึ้นมาใหม่นั่นเองค่ะ
จะไม่ค่อยมีหัวที่เน่านะคะทุกคนส่วนมากจะยุบลงหัวนะคะ
ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ